คลิปนี้พาท่านชมของดีเมืองนนทบุรี นนทบุรีเป็นเมือง <coughs> ที่อยู่ใน บริเวณใกล้เคียงกทมนั่นก็คือเรียกว่าเป็นปริมณฑลเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะเนื้อที่น้อยที่สุดและเล็กที่สุดในประเทศไทยเหรียญนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะเป็นทรงข้าวหลามตัดจึงเรียกว่าเหรียญข้าวหลามตัดของพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงซึ่งจริงๆแล้วหลวงปู่เอี่ยมนี้ท่านได้มรณภาพไปเป็นร้อยปีแล้วนะแต่ทิพย์วิญญาณของท่านยังศักดิ์สิทธิ์อยู่และยังสถิตดูแลลูกหลานชาวพุทธทั้งหลายอยู่ถ้าผู้ใดมีความเคารพนับถือในองค์ท่านจริงจัง มีความเดือดร้อนอันใดจุดธูปอธิษฐานบอกกล่าวท่านท่านสามารถช่วยได้จริง และเหรียญของท่านไม่ว่าจะสร้างขึ้นมากี่รุ่นกี่รุ่นก็มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์นะ ลักษณะคล้ายๆหลวงปู่ทวดหรือหลวงพ่อเงินเช่นกันนะเหมือนกันเลยนะอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าอัลปาก้ารุ่นนี้น่าจะสร้างขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถ้าว่าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นที่นิยมค่อนข้างมากเหตุเพราะว่ารุ่นนี้มีประสบการณ์มากนะผู้ที่นำไปใช้พกพาติดตัวและแขวนคอห้อยคอเนี่ยนะ เกิดเหตุภาวะฉุกเฉินต่างๆหรือมีเหตุเพศภัยต่างๆสามารถแคล้วคลาดรอดปลอดภัยได้จริงอย่างอัศจรรย์นะอย่างอัศจรรย์คล้ายๆพระหลวงพ่อเงินและหลวงปู่ทวดเลยทีเดียวจึงนิยมถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพเป็นนานแล้วเหรียญนี้เพิ่งสร้างขึ้นทีหลังแต่ก็ยังมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์อยู่อันนี้แหละคือคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะ แม้แต่เสียชีวิตไปยาวนานเท่าไหร่ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างนั้นนะขออย่างเดียวให้นับถือให้จริงและลึกนึกถึงท่านไม่ว่ามีอะไรก็ตามนะเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่านิยมพอสมควรนะนิยมพอสมควรสภาพนี้ก็คืออยู่ที่หลายหมื่นบาทนะหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวและค่อนข้างหายากแล้วในยุคนี้